ตัวนี้นะคะสโคนมะพร้าวนั่นเองหนึ่งชิ้นเพียงแค่ยี่สิบแคลนี่คือเรื่องจริงค่ะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันตกอยู่ที่สิบแปดจุดกว่าแคลนิดๆนะแล้วหมิวก็ปัดขึ้นนะคะให้เป็นยี่สิบแคลเนาะเป็นเลขแบบกลมๆซึ่งถ้าถามว่าทำไมแคลน้อยจังตัวนี้ขอแจ้งเลยนะคะวัตถุดิบหลักเนี่ยมาจาก oat fiber ซึ่งเขาไม่มีพลังงานใช่ไหมคะแล้วหมิวก็ใช้เป็น erythritol นะคะแล้วหมิวก็ใช้เป็นแป้งมะพร้าวในปริมาณที่แค่ร้อยไม่ถึงร้อยกรัมนะคะทุกคนแบบน้อยมากเลยต่อสูตรเนาะจึงทำให้มีพลังงานที่น้อยแล้วหมิวก็ไม่ได้ใส่ไขมันเนยนมไข่ใดๆเลยนะคะจึงทำให้เมนูนี้เนี่ยแบบคลีนมากกว่าจะได้ส่วนผสมที่ลงตัวบอกเลยว่าเทสกันนานอยู่นะทุกคนเพราะว่าตอนแรกหมิวจะทำเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะก็ผิดสูตรก็เลยออกมาเป็นน้องเขาแล้วก็ได้ทำการปรับเรื่อยๆนะคะจนเป็นสูตรที่ลงตัวนั่นเองค่ะเนื้อเขาก็จะมีลักษณะกรอบนอกนุ่มในหนึบนิดๆนะคะแนะนำเลยนะคะว่าให้กินแบบเย็นๆนะคะหรือว่าแช่ฟรีซเนี่ยจะอร่อยมาก นี่ตัวนี้เป็นรสออรินะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะทุกคนเห็นไหมมันจะร่วนๆแบบนี้นะมันจะอันนี้คือหมิวแช่แช่ฟรีซแล้วก็เอามาแช่เย็นนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่เขาจะข้างในเขาจะแข็งๆอยู่นิดนึงเหมือนกึ่งกึ่งไอศครีมนะคะแล้วก็กึ่งกึ่งเค้กเนาะแล้วก็หนึบนิดๆแต่ว่าถ้าเอาไปอุ่นในหม้อทอดนะคะเขาจะหนึบติดเหงือกเลยนะทุกคนใครชอบแบบหนึบๆนะแนะนำแล้วก็หมิวเอามาปาดเนยถั่วอัลมอนด์คือดีมากเลยทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนี่นะทุกคนดูนะเห็นไหมคะเขาจะมีความร่วนๆนิดนึงนะทุกคน หนึบว่ามันก็ติดเหงือกนิดนึงอันนี้ก็คือ เกินอยู่สองชิ้นจากที่ลูกค้าเหมานะคะหมิวก็เลยได้กินนะทุกคนอืมหนึบมาก เนี่ยมันติดเหงือกนะทุกคนมันติดเหงือกแบบนิดนึงนะคะ ทุกคนกินตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยเห็นไหม หนึ่งชิ้นมันเหมือนจะเล็กนะแต่ไม่เล็กนะคะทุกคนแต่อุ้ยเห็นไหมคะเขาล้วนแต่ไม่เล็กนะนี่ เล็กไหมคะไม่เล็กเนาะ แล้วก็หมิวอาจจะชอบกินอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปใส่ในนมเนาะเอานมมาใส่นะทุกคนมันก็จะแบบหนึบหนึบมโนว่าได้กินอะไรนะบัวลอยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันก็ไม่เชิงเนาะทุกคนมันเหมือนแบบได้กินแบบเค้กในนมอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราแบบว่า อิ่มขึ้นแล้วก็ ฟินขึ้นนะคะมันหอมมาก หอมมะพร้าวนะคะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยแบบแป้งมะพร้าวคือน้อยมากไม่ได้ใส่มะพร้าวเป็นเกล็ดนะใช้แป้งมะพร้าวออร์แกนิกด้วยนะทุกคนนะคะก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยมีต้นทุนสูงทุกคนมันติดเหงือก ติดฟันนิดนึงนะคะ นุ่มมากอร่อยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวรอบใหม่อ่ะหนูคิดว่าหนูจะปรับรสหวานนิดนึงเพราะมันหวานไปหน่อยนะคะ นี่ ใช่สูตรน้องหมิวเต็มไปด้วยความทุ่มเทจริงค่ะพี่เมย์เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละสูตรก็คือทิ้งไปเยอะมากจริงๆนะแล้วแบบทุกคนคิดดูตัดไข่ตัดน้ำมันตัดนมอ่ะทุกคนแล้วหมิวต้องแบบเป็นสัดส่วนของขนมที่มันต้องเป๊ะมากหมิวก็ต้องไปหาตำราหนังสือเพื่อที่จะมาดูการทดแทนนะว่าเราสามารถใช้อะไรทดแทนได้บ้างนะคะทุกคน คือเขาเรียกว่าอะไรนะหมิวอะมองว่าขนมหมิวเนี่ยเป็นแบบ คุ้มค่าแล้วก็มีคุณค่าเพราะหมิวรักในขนมหมิวมาก แบบคือขนมขนาดนี้แบบถ้าเป็นคนอื่นอ่ะทุกคนแบบอยากจะเปิดเผยสูตรมากเลยทุกคนก็จะงงว่า น้ำตาจะไหลเจ๊ <laughs> ใช่ไหมทุกคนคือแบบหมิวมองว่าขนมหมิวโคตรมีคุณค่าเลยแบบตัดอย่างอื่นไปเยอะแต่ทำไมมันกินได้แล้วก็พลังงานก็ดีแล้วก็อร่อยแต่ว่าบอกเลยว่าต้นทุนสูง